สวัสดีมาพบกับผมบัสหนึ่งวันนี้เราจะมาซีรีส์ เมืองสยองขวัญ นายเอาของในกล่องที่ฉันให้ไปได้ใช่ไหม
แต่ว่าแม่จอย
นายอาวุธของฉันไปแล้วก็ป้องกันตัวด้วยนะตอนไหนไปหาทรัพยากรน่ะ ท่านเองก็ไม่กล้าออกไปโดนหน้าถึงแค่เพราะตอนนี้ฉันไปเกมหมดหนึ่งได้เพียงแค่ไม่กี่วิ นี่มันเป็นพลังพัดเทพที่พระเจ้าคนหนึ่งให้ฉันมานะพูดง่ายๆก็คือพระเจ้าบาสนั่นแหละซึ่งฉันจะให้นายมาช่วยนายจัดการเมืองนี้หน่อยนะพอดีฉันไม่ว่างนะ
กาก เฮ้ยนายก็ไปช่วยจัดการด้วยสิ
โอเคไปหนึ่งแต่ไม่หมกกลับเป็นหมดเก็บ หมดศูนย์ โอเคมาแล้วจ้าเอ๊ะ
ช่วยหน่อย
แต่ไม่ได้ย้ายอาวุธแป๊บ
ช่วยหน่อยสิจ้ะ
นี่แหละอาวุธที่ฉันสร้างขึ้นมาเองโหดมากนะ
โห นี่นายมีวางบล็อกทีละบล็อกเนี่ยนะไม่เหนื่อยมั้งเหรอ
เหนื่อยสิกว่าจะว่างกว่าฉันจะสร้างกำแพงนั้นได้นะ ประมาณ2 เดือนน่ะ จะนั่งจัดไว้อะ2 เดือน ที่จริงก็ใช้คำสั่งสร้างแหละ
อ้าวไอ้สัตว์เอ้ย
เมืองนี้มันอันตรายนะระวังด้วยนะ
ฉันออกมาข้างนอกแล้ว
เฮ้ยนายอย่าออกไปข้างนอกข้างนอกมันโคตรอันตรายนะ
นี่มีแค่ด่านนี้ด่านเดียว
ไม่ระดับ hard นะ
ต้องกราบ ฉันอยากเปิดได้ไหม ใช้พลังได้ไหมนะ ใช้พลังได้ไหม ฉันอัดคลิปด้วยกันตอนฉันอัญเชิญมา อัญเชิญ เดี๋ยวแป๊บนึงอัดคลิปด้วย
ไอ้นายฉันจะขุดแรกก่อนนะเพราะว่าดีที่เมืองนี้จะได้คนตั้งนะแค่จำได้นะว่าแถวนี้มันจะมีที่
โอเค ฉันอัดคลิปด้วย
เห็นไหมแต่แถวนี้มันจะมีนี่เห็นไหมฉันเจอเพชรแล้ว
นี่
นี่เห็นไหมฉันเจอเพชร
นายดูหน้าจอฉันสิฉันทำอะไรอยู่นี่ฉันอัดคลิปด้วยนะ
นี่นะนี่อยู่นี่อยู่นี่ฉันน่ะเป็นคนสร้างที่นี่ขึ้นมาฉันรู้อยู่แล้วว่าที่นี่น่ะมีเพชร
โอ๊ย ฉันอะทีวีไปหานายได้ไหม
ที่ฉันรู้อยู่แล้วที่นี่มีเพชรเพราะฉันน่ะเป็นคนสร้างที่นี่ขึ้นมา ใช่ไหมเพราะฉันเป็นคนสร้างที่นี่ไงนายฉันมีเพชรตั้ง4 เม็ดแน่
อ้าวทำไมนายมาอยู่ตรงนี้
ฉันเป็นคนสร้างที่นี่ขึ้นมานะฉันเลยรู้ แต่ยังไม่กล้าออกมาน่ะ
แล้วนายก็เขียนป้ายตรงที่เดี๋ยวมาแถวนี้ เอ้ยนายไปหาเหมืองไหมฉันเหมือนฉันเห็นหลุมอะไรบางอย่างอยู่นู่นตามฉันมา
ไม่มีนะฉันทำได้ตอนที่ฉันสร้างนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันก็เลยสร้างเพิ่มเติมก่อนที่จะไปเริ่มคลิป2
เออนายเดี๋ยวเอาชีวิตรอด
ที่นี่ก็อันตรายนะบทนี้
เดี๋ยวนายมาคลิปเอาชีวิตรอด1บล็อกกับฉันหน่อยนะ
ไม่เอาอ่ะฉันไม่ค่อยชอบเฮ้ยมองหน้าหาเรื่องอ่ะ
ตอนนี้ฉันอัปเกรดได้มีที่ว่างสำหรับหลายคนแล้วนะมีที่ว่างสำหรับ5คนแล้ว
ที่ไหนเหรอ
ที่แบบฉันอันนี้แบบนายใช่ไหม
อ๋อนี่นายไอ้ทำไมตัวนี้มันกวนตีนมาก
ได้ฉัน ช่วยนะ
กว่าจะตายยังไม่ตายยังไม่ตายอุ้ยฉันจะตายอยู่
จะช้าแล้ว
มันได้ได้โผล่มาเนี่ย ไม่เป็นไรเพื่อทีนี้เพื่อจะได้ฟาร์มของเอ้า
ไม่รู้อ่ะฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้
เอ้า
อ้าวหลุดเหรอ
ฉันได้ออกจากเกมขอเข้าเกมแป๊บครับ
ไอ้เพื่อนบ้านนั่น
กว่าจะเข้าเกมเสร็จนายนี่ซีรีส์เมืองสยองขวัญ
ไอ้เดี๋ยวก็มีซีรีส์ใหม่ออกมา
เดี๋ยว EP มาเดี๋ยว EP ต่อไปก็ไปเดี๋ยว EP ของเพื่อนซีรีส์เพื่อนบ้านก็จะมาเพิ่มเนี้ย แต่ว่านี่
ค่ะนาย ทำไมกราฟิกเกมของฉันมันไม่ดูไม่สวยอ่ะ
นายคนนั้นไม่ใช่นกบัสเตอร์เลยเหรอ
กราฟิกหน้าจอฉันอ่ะหน้าจอฉันใช้ ร้านค้า ไม่ได้
เอแต่ว่าตอนเช้าๆน่ะนะรีบฟาร์มของก่อนเด้อพวกเรารีบออกไปสำรวจนอกกำแพงดีกว่า
ไม่สำรวจอ่ะ
นาย
ออกไปก่อนเดี๋ยวฉัน
ไม่นายพวกนายอย่าเพิ่งปิดประตูนะปิดประตูคือเหมือนการขังเหมือนการขังเหมือนการปิดบริเวณแม่คนข้างนอกอ่ะ ถ้าจะออกไปสำรวจหาน้าซะหน่อย นี่ไงฉันจำได้ฉันเป็นคนสร้างนี่ฉันเป็นคนสร้างกำแพงนี้ขึ้นมาแต่ฉันไม่ได้สร้างข้างนอกนี่ขึ้นมา นี่ไงพูดทับบี้
เดี๋ยวรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรชัก หรือว่าจะเป็น ประตู โอ้ฉัน
จะเกาะฉันมันทำมาดีนะนายคิดว่าแค่นี้จะทำให้ฉันเกาะฉันได้เหรอที่ฉันมีสาวสร้างขึ้นมา
หน้าวะนาย เฮ้ยนายเรากลับเข้า
ฆ่าหมู
เรากลับเข้า
ตอนนี้เราต้องรีบไปตัดไม้เอา <coughs> เอาก่อน
ตัดไม้สักตัดไม้เลย
ไปพวกเราไปเข้าไปตัดไม้ในกำแพงมีอยู่ไหมในกำแพง กลัวอะไรอ่ะ
ก็ขุดดิ
ฉันมีตั้ง64อันจะไปกลัวอะไร
วางสิวาง เออนั่นแหละ
ฉันมี64อันนะจะไปกลัวทำไม
เฮ้ยนายหรือว่าเราสร้างบ้านอะไรเพิ่มเติม
งั้นพวกเราขอเวลาไปฟาร์มของแป๊บนะครับ ไม่ได้โกงนะ
ตอนนี้ผมก็ได้ไม้มาจำนวนมากแล้วนะ
นั่งตัดตั้งนานแต่ว่าพวกเราก็ได้สร้างต้นไม้เพิ่มไปแหละ
อะไร งั้นเราขอไปฟาร์มเพิ่มก่อนนะครับ
ตื้อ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 
อะไรวะมันชื่ออะไรวะ OAK
นายพูดถึงอะไรเหรอ
อะไร
นายพูดถึงอะไร
งั้นก็ตัดคลิปก่อนสิ
โอเค ลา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 
ก็อยาก
ลาลาสร้างโต๊ะครับก่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ลา
ตึ๊ด
ลาลาเฮ้ยนาย ฉันได้ไม้มาเยอะแล้วเราสร้างบ้านกันไหม เราสร้างบ้าน
ตอนนี้ฉันว่าฉันจะอยู่แต่แถวนี้ก่อนนะจุดที่สร้างจานข้าขึ้นมานะเพราะฉันคิดว่าตอนนี้ฉันไม่รู้ทำไมฉันสร้างกำแพงขึ้นมาแต่ฉันต้องกลัวซอมบี้ทำไมวะฉันก็เป็นพระเจ้าบาสนี่นะ
ก็ทำคิวไปเลย
เออฉันจะกลัวทำไมวะ เออเมื่อกี้ได้เราจะมาทำซีรีส์ดีกว่า
นาย ฉันง่ายฉันจะเล่นอันนี้ของฉันแล้ว นายอยู่คนเดียวนะ
เอ้ยเดี๋ยวดิ
ไปละ
ฉันอยาก
ตัดคลิปก่อนสิ
ก็ได้ อะไรนะ
นายตอนนี้ฉันค้างอ่ะฉันอยู่ข้างหลังนายนายเห็นไหม เออฉันค้างไหมนายเห็นฉันอยู่ตรงไหน
นายทำอะไรนายจะผสมพันธุ์กับหมูเหรอ
ไม่ใช่ฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นสักหน่อยฉันอยู่หลังนายต่างหากโอเคฉันมาแล้วฉันมาแล้ว เฮ้ยนายไปเล่นแบบฉันไหมแบบ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวไอ้ลงเดี๋ยวทำคลิปนี้ไม่เสร็จก่อนเดี๋ยว
ฉันไม่มีอาหารเลยหิวมาก
นี่ก็ฆ่าหมูไงเอาหมูเข้าในร้านของเรา ตายซะ แล้วนายจะขุดของฉันทำไม
ก็ไปวางที่อื่นดิตรงนั้นไม่ดิน
วางตรงนี้ก็ได้
มันไม่ดินอ่ะ
มันดิ้นจะตาย
ฉันว่าฉัน จบเลยเออนายนายแม่บอกฉัน
ไปสร้างบ้านเดี๋ยวหลังป้ายกันเลยก็ได้นะ
เออฉันทำบันไดฉันทำโครงเลย นายดูฉันทำ
ตอนนี้ฉันกำลังจะเป่าเนื้อหมูฉันมีเนื้อหมูอัน
บ๊ายบาย ปิดคลิปแล้ว จะปิดคลิปอยู่แล้ว
อะไรเหรอนายปิดคลิปของนายเหรอ
ฉันว่าเดี๋ยว
ทำไมนายแค่อ่านเล่นๆเหรอ
เออใช่
แต่นี่นะดีนะที่ฉันสร้างไอ้คนนี้นะดีนะทรัพยากรที่ฉันสร้างขึ้นมาหายหมดเลย
ตัดด้วย เออนายเอาให้เราไปเอาชุดรอดกันพออ่านในนี้เสร็จเราไปเอาชุดรอดกันไหม
นายอัดนะ
นายต้องอัดด้วยนะ
ไม่อัด
นายอัด EP 1ถึง EP 2แล้ว EP อื่นๆฉันก็อัด
ไม่เอาวะ
นายไม่เคยอัดนะเอาชุดรอด
ฉันไม่ค่อยชอบอัดอ่ะ
เดี๋ยวลงเกมใช่ไหม
แต่แค่ชอบอัดหน้าคนแต่นี้นะลุงตู่
ช่องนายติดเลี้ยงนะแต่ว่า ชิบหายแล้ว
เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับลุงเข้าว่าผมเอง
อ๋อชื่อลุงตู่เหมือนกัน
อ๋อลุงเข้าว่าผมชื่อลุงเข้าว่าผมชื่อเหมือนนายกพอดีครับ
นายพูดแบบนั้นเดี๋ยวเขาก็ไม่เชื่อหรอก
จริงลุงเข้าว่าผมมีคนชื่อป้อมด้วย มีปรินาด้วย
ยังแม่
นั่นแบบเป็นป้าข้างบ้านชื่อปรินา
โอ้ยช่องโอ้โหช่อง เดียวอ่ะ นั่นไง พูดแบบนั้นฉันหลุดเลย แต่นายถ้านายเด้งออกจากเกมก็น่าจะโดนแบนนั่นแหละ พูดไปจนขนาดนั้นน่ะ ไม่โดนแบนก็ไม่รู้แล้ว
แต่ว่ากล่องที่เขาให้มาก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ
โอเคตอนนี้ฉันไม่รู้อยู่แบบไหนแล้ว ก็แบบฉันแล้วนะ
อันสำหรับการที่ช่างอีเดียแล้วกันและกันเจอกันสักแค่นี้ครับ แล้ว EP หน้าเราจะบุกลังซอมบี้กันหรือเปล่า ไปดูกันแชร์